สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ปุ้ยก็จะมาปอกทุเรียนอวดเพื่อนๆนะคะ
ไม่มันมีเปาะแปะเปาะแปะ
โชว์ความเก่งความเซียนค่ะว่าเราจะมาปอกทุเรียนได้สวยสักแค่ไหนนะจ๊ะ อย่างแรกนะคะ เอาแบบว่าตามพ่อค้าแม่ค้าเขาทำกันนะคะ แต่ปุ้ยก็ปอกไม่เก่งหรอก แต่ปุ้ยก็จะลองดู โปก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  น่าจะได้แล้วนะ น่าจะได้แล้วนะ ลองเนาะเพื่อนๆเนาะ จัดไปเลยค่ะ
แม่ต้องเปิด ใช่ ไม่
ปอกไปเลยค่ะ ถ้าทุเรียนสุกจะปอกง่ายมากเลยนะคะเพื่อนๆ
รักไก่ เออต้องเปิด
อันนี้เป็นหมอนทองนะคะ ปอกแช่ตู้เย็นไว้กินตู้เย็นชื่นใจเนาะเพื่อนๆเนาะ ใครอยากกินบ้างเอ่ย
ธรรมดา กับพวกช่อง ไม่ใช่
พอทำแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเราก็แหกไปเลยค่ะ นี่อย่างนี้เลย อ๋ออันนี้ไม่น่าใช่หมอนทองนะคะเพื่อนๆเพราะว่าปุ้ยก็ดูจากข้างนอกไม่เป็น พอดีว่าเขาให้มานะคะ น่าจะเป็นชะนีอ่ะ เก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าหมอนทองเนี่ยสีเขาจะไม่ใช่อย่างนี้นะคะ อันนี้มันจะออกเหลืองเข้ม หมอนทองมันจะออกสีเหลืองๆอ่อนๆ
ก็แถวนั้น
จัดจานค่ะ